จบแล้วทุกสิ่ง สิ่งที่ฉันเคยปลูกมันไว้ ยาวนานมา กี่ปีแล้วเนี่ย เจ็ดปีแล้วมั้งท่านผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ข้างห้องน้ำต้นนี่นะ
สำหรับต้นมะเหมี่ยวนะคะ ตอนนี้คุณพ่อนะคะก็ ให้ผู้ช่วยต้องนะคะ ตัดต้นมะเหมี่ยวออกแล้วค่ะ พร้อมกับต้นมะม่วงนะคะทุกคน
เราจะทำหลังคา
เพราะว่าเดี๋ยวทำหลังคาต่อยื่นออกไปเนี่ยนะคะ มันจะทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยต้องนะตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งข้างนอกนะคะ มันเป็นสัจธรรมจริงๆนะทุกคน เราต้องยอมสูญเสียบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างมา อืม ทุกอย่างมันมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอนะคะ เช่นนะคะ ต้นมะเหมี่ยวกับต้นมะม่วงนี้นะคะ มันจะต้องถูกตัดนะคะ เพื่อที่จะ ได้ทำหลังคา แล้วก็ทำที่ทำงานนะคะ ตัดโบ๊ะๆแล้วทุกคน อันนี้คือเราตัดไว้ก่อนนะคะ โครงหลังคายังไม่มานะ เพราะยังไม่มีเหล็กนะคะ เดี๋ยวรอให้มีเหล็กมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำ รอ ตอนนี้รอแค่เหล็กค่ะทุกคน ใครอยากจะสนับสนุนนะคะ ในการซื้อเหล็กนะคะ เอ่อ ในการทำโครงหลังคาตรงนี้นะคะ ก็สนับสนุนน้ำมันนวดได้นะคะทุกคน อืม ได้แล้วเหรอต้อง เออ เป็นชิ้นแล้ว ต้องเขาชอบมากเลยค่ะทุกคน บอกให้เขาตัดแบบนี้นะ เขาแบบให้เขาทำลายหรืออะไรเนี่ยนะคะ เขาชอบชอบ อืม
เขา
เขามีความสุขกับการที่แบบว่าไม่ต้อง คือไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยค่ะ ใช้แรงอย่างเดียว เอามีดมาป๊อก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 เนี่ย เขาชอบมากเลยค่ะทุกคนดู ยังไม่ถึงห้านะ
แก๊งเดียวกันหรอ
ยังไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะ หมดไปสองต้นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเนาะ เราไปแก๊งเดียวกันเนาะ
นั่น
อืม
พูดเดียวกันละ
มันก็ไม่โตหรอกทุกคน มันไม่มีลูกหรอก ไอ้มะเหมี่ยวมะม่วงอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย
คือมันขึ้นมาหน่อยมันก็ตายขึ้นมาหน่อยมันก็แห้ง
อืม ตรงนั้นไม่ต้องไปตัดต้อง ตัดแค่โซนเนี้ย มุมเนี้ย
รู้สึกว่าให้โล่งเลยวะ
อย่างโล่ง สมุนไพรเก็บไว้กลับไปซื้อมันแพงอ่ะ เอาแค่หูดเนี่ยก็ออกกระปอกก้า
เขาไม่เอา
เอาแต่ริมมาได้เราต้องริมปูนเนี่ย
ริมปูนเนี่ยเออ
เอาแค่ริมปูน
เธอรู้กว่ามันจะโตเนี่ยสามปีก่อนนั้นน่ะ
อันนั้นอันนั้นไม่ต้องไปตัด
มันมันมันทุกคนอันนี้คือสมุนไพรนะที่คุณพ่อไปเคี่ยวน้ำมันอ่ะ คือสามปีนะมันถึงจะมีใบเยอะขนาดนี้นะคะ นี่อาจจะเราต้องเล็มออกทุกคนแต่ริมรั้วนี่คือเก็บไว้ ระวังโดนขาตัวเองเด้อ มาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ เอากล่องเครื่องมือนะคะ เข้าไป
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไว้นะคะ ด้านในตรงมุมนู้นนะคะ ทุกคน ใช้รถเข็นไหม รถเข็นอยู่ในบ้านน่ะ ดันไปเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก่อนนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ทำไมไม่ได้มีอะไรหรอก
นี่ หนูเป็นมันลก อ่ะ เผื่อไว้แต่เด้อเผื่อว่าเดี๋ยวเขาจะทำน้ำ ในห้องน้ำออกมาอยู่ อืม สมัยก่อนนะไอ้กล่องนี้ทุกคน มันเคยเป็นไอ้กล่องที่เราจะเอาไว้ ทำเป็นใส่ของนะคะใต้ใต้ ใต้ใต้รถบ้านนะพ่อเนาะ
ครับ
เออ ใต้ท้องรถบ้านอ่ะทุกคนแล้วทีนี้มันใหญ่เกินไปนะคะมันใส่ไม่ได้ ก็เลยเอามาใส่เครื่องมือ ทำงานของคุณพ่อแทนนะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะคะ ผู้ช่วยต้องนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะได้รับมอบหมายนะคะในการไปขุดหลุมนะคะที่สวนมะละกอนะคะเพราะว่า คุณแม่นะคะจะ ทำเขาเรียกว่าทำรั้วนะคะทุกคนเพราะว่า กั้นอาณาเขตเนาะ ที่สวนมะละกอค่ะซึ่งก็ให้ผู้ช่วยต้องนะคะไป ขุดหลุมเตรียมเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราส่งคนตายายนะคะทำงานกันตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปช่วยผู้ช่วยต้องนะคะเอาเสานะคะเสาไม้อะทุกคนที่ที่ ที่วันนั้นที่เรารื้อจากแปลงผักอะค่ะนะคะเราก็จะเอาไปใส่หลุมแล้วเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะไปซื้อนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ซื้อค่ะทุกคนอาจจะเอาไม้ไผ่ที่มีอยู่แล้วนะคะมาทำเป็น รั้วนะคะอืมยังไงก็ติดตามกันนะคะ ตอนนี้คือเราจะทำตรงนี้ก่อน แบ่งงานกันทุกคนไม่งั้นงานมันไม่เดินงานมัน มันจะช้านะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะต้องปิดหน้าปิดตาก่อนทุกคน หมวกก็ไม่มี เดี๋ยวจะไป วันนั้นคุณแม่ขับรถไปทุกคน ทีนี้ใส่หมวกไปด้วยแล้วหมวกมันปลิวก็เลยไม่ได้จอดเก็บนะคะ นี่ก็ไม่มีหมวกใส่
มันต้องตัดหน่อย
เล่มหน่อยพอปะ
มันขวางไม่ได้เพราะมันไม่ได้เลย
ต้องมันแต่ให้มันต้องมันเล็ม
เดี๋ยวไปเอา กรรไกรตัด
คือจะบอกว่า เรานะคะจะเก็บของนะคะในส่วนของตรงเนี้ยนะคะไปวางไว้ตรงนู้นให้เป็นระเบียบก่อนนะคะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะเรา ได้เหล็กมานะคะเราก็ถึงจะมาทำต่อออกไปนะคะ ทำไปทุกคนทำไปค่อยๆทำไปค่อยๆสร้างไปค่อยๆต่อค่อยๆเติมไปเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะนะคะเราออกแบบนะคะขึ้นมานะคะ เรามีแบบอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนทีนี้เราก็ต้องค่อยๆต่อค่อยๆทำไปค่ะเดี๋ยวมันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นภาพให้เราดูเอง ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนนะคะ สู้ไป ทำไป อย่าได้ไปละความเพียรทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ คิดซะว่าเราเหมือนเราปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะทำงานก็เหมือนเป็นการปฏิบัติธรรมเนาะ เราก็รู้สภาวะอารมณ์ของเรานะคะเหมือนกับทำเราเหมือนได้เราได้ทำวิปัสสนากรรมฐานไปด้วยเนาะ อารมณ์อะไรที่มากระทบเรานะคะก็รู้เท่าทันแล้วก็ทำอานาปานสตินะคะแล้วก็ดับดับมันไปฝึก ฝึกมันไปอย่างเงี้ย เอาก็เอากำลังตรงนี้แหละนะคะเอาการทำงานตรงนี้แหละเป็นกำลังของสติแล้วก็ปัญญานะคะ คุณพ่อกำลังตัด
เขาเรียกว่าเล็ม
เอ่อกำลังตัดกำลังเล็ม
เราจะไม่ตัดทิ้งนะ
สมุนไพรนะคะทุกคนให้มันเป็นแนว
ถ้าเราเล็มอย่างเงี้ยเขาจะได้แตกหน่อไหม
เออเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ท่านผู้ชม เมื่อเช้าต้องบอกว่าให้บอกให้ต้องเอามาเล็มต้องบอกว่าหาไอ้ตัวตัดไม่เจอเพราะไอ้ตัวเล็มไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเรามีเศษไม้ทำหลังคาเสร็จเดี๋ยวเรา เอ่อได้เหล็กเอ้ยเศษเหล็กมาอีกเราทำโครงหลังคาเสร็จปุ๊บเราได้เศษเหล็กมาอีกเราก็จะไปทำชั้นทุกคน นะคะ จะได้ไว้ของเนาะตรงกลางก็เอาไว้ทำงานนี้อืมต่อออกมา เราต้องทำแบบนี้ค่ะทุกคนวันหนึ่งงานเราเยอะมากขึ้นเนาะงานสวนงานในบ้านงานของเก่าถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นระบบทุกคน งั้นมันก็ มันจะรกแล้วมันจะรุงรังแล้วงานมันก็จะไม่มันไปข้างหน้าค่ะทุกคนแล้วมันก็ไม่ไปไหนสักทีมันก็ต้องมา ตามเก็บตามอะไรอีกโอ้เหนื่อยไม่มีวันจบสิ้นนะคะแต่ถ้าเราทำเป็นระบบเนี่ยมันจะเรียบร้อย ไปข้างหน้าก็สบาย นะคะมองมาข้างหลังก็เออเรียบร้อยดีเงี้ย ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกวาดนะคะ
โอ้ ของโบราณนะเนี่ย
ท่านผู้ชม
ดึกดำบรรพ์มากเลยอ่ะ
เมื่อกี้นะคะคุณแม่ได้เก็บเอ่อ ตุ๊กตาไอ้ ตุ๊กตานะคะ ไม้สักนะคะแมว ไปไว้ตรงนู้นละห้าตัวนะคะสี่ตัว อันนี้เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคนดูดิมันน่ารักอ่ะดู ไม้แกะสลักแมวอ่ะมันผุแล้วนะทุกคนดูดิแต่มันยังน่ารักอ่ะ นี่คุณแม่ไม่ทิ้งนะคะทุกคน อารยธรรมเดี๋ยวจะเอาไปวางไว้กับเพื่อนมันตรงนู้น น่ารักไหม
โห
นี่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูดีกว่า อันนี้จะเป็น พ่อเอาไว้บนหลังคาพ่อ
อะไร
ไว้บนหลังคา
ไม่ไม่เดี๋ยวสักพักมันแห้งแล้วจะเก็บละ
อ๋อโอเคท่านผู้ชมอันนี้จะเป็น
บวบหอม
อ่าบวบหอมนะคะ
บวบหอมยักษ์
ใช่ ที่เราได้มาจากบ้านเจนะคะได้มาหลายวันแล้วทุกคนทีนี้มันโดนฝนนะคะอืมคุณพ่อก็เลยเอามาตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันใส่แกะเม็ดมันใส่
แล้วก็ให้แห้ง
ขวดพลาสติกไว้นะคะไว้ปลูกนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นนะคะของที่ย้ายจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำชั้นวางเพิ่มเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเรามีเหล็กก่อนนะคะ แล้วก็ทำชั้นตรงนี้ด้วย เป็นไงบ้างคะทุกคนสะอาดสะอ้านเป็นหมวดเป็นหมู่ไหม เดี๋ยวเสร็จนี้คุณแม่จะให้คุณพ่อออกนะคะราวผ้าม่านให้นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าคุณแม่เก็บเหล็กเศษเหล็กอะเราเห็นเศษเหล็กที่พอที่จะเอามาต่อเป็นราวผ้าม่านได้นะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อต่อให้แล้วก็เอามายิง ไม่ต้องแขวนลกลุงรังแบบนี้ละ แล้วก็เสร็จปุ๊บพวกพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อ big bag ใหญ่ทุกคน ในร้านของเก่ามันจะมีร้าน big bag ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอามาตั้งนะคะ เวลาที่ได้พลาสติกมาเราก็จะเอามาใส่ นะคะ มาใส่ใน big bag นะคะ มันจะได้ไม่รกแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะโล่งสะอาดนะคะทุกคน อันนี้ให้ดู ก่อนนะคะ ที่จะเคลียร์หมดนะคะ
ตัวนี้เดี๋ยว ตัดยาวหน่อย
ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เก็บของนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นะคะ ย้ายตำแหน่งย้ายมุมนะคะ เพื่อความสะอาดเรียบร้อย จากตอนแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า รกๆหน่อยนะคะ อืม เนาะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็ย้ายของจากตรงนู้นนะคะ ที่เราเอาเคยเอาของวางนะคะ ย้ายเข้ามาไว้ตรงนี้เนาะมุมนี้ก็อย่างที่บอกแหละจะเป็นมุมทำงานนะคะ ย้ายมาเสร็จแล้วนะคะ เกือบจะหมดแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ พวกพลาสติกต่อไปนะคะ เราก็จะมี big bag ค่ะทุกคน ซึ่ง big bag มันใหญ่มากทุกคน เราก็จะเอามาใส่ไว้พวกพลาสติกเนี่ย มันก็จะได้ดูสะอาดเรียบร้อยเนาะ สะอาดสะอ้าน นะคะ ถึงเราจะแบบ มีของเก่าแต่เราควรที่จะจัดหมู่จัดระเบียบนะคะ แล้วก็มันทำความสะอาดปัดกวาดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะดูเรียบร้อย มีสง่าราศีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ให้คะแนนเราสองคนตายายหน่อยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีของเก่าวางใช่ไหมคะ เออ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เครื่องมือนะคะ เยอะเลย ตอนนี้เคลียร์แล้วนะคะ เหลือแต่ขยะค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวขยะเราก็จะใส่ถุง นะคะ เพื่อเตรียมไปทิ้งเทศบาลนะคะ โซนนี้เราก็จะเอาไว้ปลูกผักค่ะ นะคะ ปลูกผักปลูกผักนะคะ แล้วก็พวกกระจกพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ย้าย เดี๋ยวหาที่ไว้ก่อนทุกคน เนาะ มันจะได้ไม่รกนะคะ คือกระจกนี้มันอนาคตเราต้องได้ใช้อยู่ทุกคน อืม นะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ไว้ ดูก่อน ไม่รู้ว่าจะไว้ตรงไหนนะคะ ตรงนี้เราก็จะ เคลียร์นะคะ ทุกคน ตรงนี้เราก็จะลงผักลงดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ เพิ่มเติม สวยงามนะคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม อันนี้มันยังดูแบบนี้นะ ยังไม่เคลียร์นะ เพราะว่ายังเป็นขยะอยู่ เดี๋ยวถ้า ถ้าขยะนะคะ ออกจากตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะสะอาดนะคะ อยู่ไปพิจารณาไปค่ะ ทุกคนนะคะ ทำให้มัน ดูดีเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบ่งโซนเลยทุกคน อันนี้ตรงนี้ก็จะไม่มีของมาวางระเกะระกะละ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้ามันมีหลังคาขึ้นมามันก็จะดูดีขึ้นมานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีตะข่ายนะคะ หรือว่าตะข่ายกั้นทุกคน แบ่งเป็นสัดส่วนเงี้ย เวลาที่เราไปทำสวนไปทำอะไรเงี้ยทุกคนกลับมาแล้วเห็นบ้าน เออ หรือว่าเราไปทำงานหนักอะไรเงี้ย กลับมาก็บ้านสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบมันก็ชื่นใจ อันนี้ก็จะเป็นถังลมของลุงเจือที่เรายังไม่ได้เอาไปคืนนะคะ เออ เช่ามาไม่ได้ยืมหรอกทุกคนเช่า ของเก่าเราก็ไม่ได้เยอะหรอกทุกคนนะคะ ก็จะมีชาวบ้านให้ไปเอานิดๆหน่อยๆอะค่ะ พอเป็นรายได้เข้ามานะคะ งานอะไรที่มันเป็นงานสุจริตนะคะ เหนื่อย เราก็เอาหมดแหละ ทุกคนทำสวนทำอะไรเราก็ไปหมดแหละ อืม ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ สู้ไป โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ จะช่วยกันเก็บขยะตรงนี้นะคะ ใส่กระสอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เคลียร์ขยะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ใส่กระสอบไว้เรียบร้อยนะคะ เตรียมเอาไปทิ้งนะคะ อืม เป็นไงบ้างทุกคน ให้กำลังใจให้คะแนนเราสองคนตายายได้นะคะ คุณพ่อนะคะ หมดแรงเลยค่ะ นั่งก๊อกๆอยู่นั่น <laughs> เออทุกคน ส่วนผู้ช่วยต้องนะคะ ก็ทำงานในสวนนะคะ ขุดหลุมนะคะ แบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยวเราสองคนตายายทำงานตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปช่วยผู้ช่วยต้องนะคะ
ไปเอาเสาลงหลุมก่อนไหมหลุมเสร็จแล้วมั้ง
ใช่ นะคะ เดี๋ยวก็จะไปหาผู้ช่วยต้องนะคะ ไปช่วยผู้ช่วยต้องเอาเสาลงหลุมนะคะ ไม่รู้ว่าผู้ช่วยนะคะ ขุดหลุมไปถึงไหนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะ เป็นหมวดเป็นหมู่แล้วทุกคน เหลือแค่หลังคานะคะ ที่จะต่อออกมา ก็ไม่รู้ว่าจะได้ต่อออกมาเมื่อไหร่นะคะ ยังไงก็ติดตามกันนะคะทุกคน ทำให้มันสะอาดสะอ้านมันก็น่าอยู่นะคะ อยากให้ดูมุมกว้างๆหน่อย ทุกคนจะได้เห็นชัดๆว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันมีหลังคาทุกคนมันก็จะคลุมนะคะ เวลาฝนตกก็ไม่เปียกเนาะ เวลาเราทำงานเราก็ทำตรงส่วนด้านใน ข้างนอกเราไม่ต้องทำละ ข้างนอกเราเอาไว้ให้มันสะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ ให้มันมีสง่าราศีทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็มาค่อยย้ายกระจกนะคะ พยายามทำให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยให้มันน่าอยู่ทุกคน โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาติดตามเราสองคนตายายไปเรื่อยๆค่ะนะคะยังมีเรื่องวุ่นๆนะคะ อีกเยอะแยะมากมายค่ะนะคะตราบใดที่ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปค่ะ เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เราสองคนตายายก็ เอ่อจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นกันค่ะ อ่ะพ่อบ๊ายบายหน่อย
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะ
เห็นเห็นหมากเม่าแล้วก็อยากกินแกงเห็ดนะ
พี่บอกเมาแล้วเหรอ
ต้นหมากเม่าน่ะ
เออเนี่ยทุกคนต้นหมอกเมา
เอายอดไว้ใส่แกงเห็ด
ใช่เป็นสมุนไพรนะพ่อเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพราะมันเป็นหมากเม่าเนี่ยมันอยู่ในป่า
ใช่ โอเคทุกคน เนาะมันก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยมีอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมอยู่ทุกคน บ๊ายบายเจอกันค่ะรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย ส่วนอันนี้เหล็กอันนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทำราวผ้าม่านให้คุณแม่นะคะก็ติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ
ไม่น่าพ่อเหนื่อยมาก